Smiley, smiley. และนี่นะคะคือดอกไม้โมห้โบนะคะเ็มส์ื่อนะคะในะรเรื่องเนี่ยมีความสนุกแบบอีกเต็มเป็นหมดเลยแล,แล้วก็อย่างตัวละครของผมเองโมเดลสื่อน,นะครับผมเขาก็หกล้มน้องลุงกลุกค้างอะไรกันมาแต่ว่ามันก็ค่อนข้างได้เห็นความพยายามก็อย่าง can't นี่คือพระเอกคนนี้หรือเปล่าคะโอ้โหโอ้โหประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าคนเดียวกันหรือไม่คนเดียวกันทำไมคะคือผมจะถ่ายโปรโมทละครว้าวยว้าวช่วยเธอออกไปหน่อยได้ไหมครับจะเป่าคาถาอะไรใส่แฟนๆขอคนละหนึ่งคาถาถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะนักมีตาบกจะรู้ได้คำพูดันไทยบยักินดียนักโมกุทยยักษ์ ขนาดนี้เลยเหรอใช่เราทำงานมากสุดๆตั้งใจทำงานสุดๆ ハハハハ。 我开始美丽的际遇，你来自东和西，身旁青色的柠檬味道，哇哦,哦，可嗅到仲夏柠叶香。你莞尔的笑，我愿意陪着你去东和西。和微笑再美再甜，不是你的都不特别。眼泪再苦再咸，有你安慰又是晴天。摘下星星给你，摘下月亮给你，摘下太阳给你。 牵的那么擦擦擦，不管多大都靠紧，每个幸福的每一天，浪漫的每一页，不放开。